เพื่อนก็พบกับ Pingan กันอีกแล้วนะคะ ก็นี้นะเป็นหน้าจอ ก็วันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกมนี่เลยนะคะ Color เนี่ย Color นะ โอเคค่ะ ก็อาจจะมองไม่เห็นเต็มหน้าจอนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ก็นี้จะเป็นเกมทั้งหมดของเรานะ ปาพี่มาร์คนิดหน่อยนะคะ มีความบ้านะฮะ เข้าไปเลยค่ะ เฮ้ย แกอย่ากลับหัว กลับมา แบบงั้นเราต้องพลิก โอเค ก็ใช้กล้องมือถือถ่ายนะคะ เห็นนะ ขอเปิดเสียงก่อนนะ ขอเบาเสียงหน่อย ขอเบาเสียงหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียงเรา Oh no โอเค โอเค น่าจะได้ยิน ก็ถ้าเห็นไม่หมดก็ต้องขออภัยนะ ก็เราจะกดตรงมาตรงนี้นะ ตรงที่มันเป็นโบโบตรงนี้ นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปกัน ก็จะมีด่านให้เลือกค่อนข้างหลายด่านนะ วายไม่ฉันไม่เล่นด่านนี้ เดี๋ยวขอเลือกด่านก่อนนะ โอเคค่ะ ด่านที่เราจะมาเล่นนะคะ ก็คือด่านนี้กันเลยค่ะ ก็กดเข้าไป โอเค เราจะมาเล่นกันนะ มันเห็นไม่หมดอ่ะ โอเค ก็ขั้นตอนนะคะ ก็ให้มันไปตามสี ก็อันนี้ของเราเป็นสีเหลืองนะคะ ก็เกิดให้มันไปแบบสีเหลืองแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นสีฟ้านะคะ ก็ปล่อยให้มันไปตามสีฟ้าของมัน ว้ายทำไมมันกระตกอ๋อไม่นะ What the fuck ไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่ก็ได้ค่ะ โอเค เราก็จะมาเล่นใหม่กัน ไปเลย ค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ นี้เรามือถือแล้วนะ <gasps> เร็วไปหน่อยอะ โอเค เราจะมาตั้งสมาธิแล้วเริ่มเล่นกันใหม่นะคะ ไปเลย ถ้าดูไม่ต้องรู้เรื่องก็ต้องขออภัยนะคะ โอเค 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 ยุงครบ ยุงครบนะตอนนี้ โอเคตอนนี้ไปได้เรื่อยๆนะ โอเคค่ะก็ได้15นะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นด่านกันบ้างนะคะ วาย3 นาทีแล้วก็คงเล่นให้ดูได้แค่แป๊บเดียวนะก็เราจะมาเล่นด่านนี้กันนะ โอเคเห็นไหมโอเคก็ด่านนี้ไม่มีอะไรมากก็กดตุ๊บๆขึ้นไปแบบนี้ <gasps> เฮ้ยขอโทษด้วยนะคะถ้าแบบเครื่องมันชอบกระตุกแบบเนี้ยเฮ้ยไม่โอเค ก็ อะไรจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะเล่นใหม่ได้นะจ๊ะโฆษณา โอเคค่ะเมื่อกี้เครื่องเกิดการแฮงนิดหน่อยนะคะ เป็ดเรามัน อ่อนดอย ไปหน่อยนะคะ ก็คือจริงๆถ้าสมมติเราแบบ เล่นแล้วเราจะไม่ถ่ายนะมันจะแบบ โอเคกว่านี้แต่เรามือมันยุกก็กัดนะคะก็เลย สมาธิเสียไปหน่อยนึงนะคะมันเกี่ยวปะวะ โอเคเราจะเล่นด่านอื่นกันนะคะก็เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นด่านสุดท้ายของวันนี้เอ้ยไม่ใช่ของคลิปวิดีโอนี้นะคะ โอ้ย คือเครื่องไม่โอ้ย โอเคค่ะด่านที่เราจะเล่นนะคะก็คือด่านนี้ ก็เขาจะให้ยิงสีนะ ตุ๊บ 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 เหมือนกินในนี้เลยอะไปน้ำเม็ดตุ๊บตุ๊บอะ โอ้ยยุงกัด เป็นไร <gasps> เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสักรอบนึงนะ โอ้ยุงขบอะ My God <gasps> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเล่นให้ดูเท่านี้นะคะ เครื่องเกิดการแฮงก์อีกแล้วโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะถ้าอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์บอกมานะคะ ก็ค่อนข้างบ้าพี่มานิดนึงนะคะโอเคค่ะก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ